สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ อัลติส อึดถึกทนดูแลง่ายใช้สบายครับ ปี สองพันแปด หนึ่งจุดหก จี ตัวท็อปนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้เรียกว่าสวยเดิมมากๆนะครับ น็อตตะเข็บอยู่ครบหมดครับ ไม่มีโดนหนักตัดต่อแน่นอนนะครับ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานและเน้นอึดถึกทนดูแลง่ายใช้สบายต้องตัวนี้เท่านั้นนะครับ ผ่อน สามพันสี่ร้อย โดยประมาณ ผ่อนยาวๆไปเลยครับ หก ปีเน้นใช้งานผ่อนยังกับมอเตอร์ไซค์วันละร้อยกว่าบาท เดินทางกันได้ทั้งบ้าน ไปไหนก็ได้ สะดวกสบายปลอดภัยนะครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ ดีตรงที่อัลติสเนี่ยเป็นรถที่อึดถึกทนอะไหล่ดูแลง่ายซื้อขายไม่แพงครับ ฉะนั้นตัวนี้จึงเหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ไม่ได้เน้นแบบเลิศหรูอลังการหรูหราอู้ฟู่นะครับฉะนั้นตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่เข้าใจในสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ให้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ หนึ่งสี่สี่ เนี่ยบวกกับ เอ็น เก้า เนี่ยเป็นเลขมงคลนะครับ รอบ นี้ก็มาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ขอย้ำนะครับว่ารถสวยเดิมมากๆนะครับ สีสันสวย เน้นใช้งานภายในก็สวยสะอาดนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ยางตำหนินิดหน่อยครับ ปีลึกแต่ใช้งานได้ครับ ใครได้ไปก็ไปเก็บเปลี่ยนยาง ยางเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ยางใหม่ก็ได้ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ภายในก็มีริ้วรอยนะครับ แต่ที่แน่นอนตัวนี้เป็น เบาะหนังไปสปาหน่อยก็สวยแล้วครับ ฉะนั้นเนี่ยสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ เจ้าของเดิมเป็นนายตำรวจนะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์นะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆในราคานี้สภาพนี้นะครับ และคันนี้ผมบอกเลยครับว่า ซอกตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะครับ รถไม่โดนเลยสักแอะนะครับ ไม่โดนหนักแน่นอนนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าใครที่หารถใช้งานนะครับ คันนี้เหมาะมากๆนะครับ นี่น็อตฝากระโปรงหน้านะครับ มีไล่เป็นจุดๆนะครับ ทั้งซอกทั้งตะเข็บนี่แบบมาเต็มนะครับ นี่ซอกในนะครับ แล้วก็แก้มซ้ายแก้มขวารางน้ำฝน โอ้โห อยู่ครบก็สวยมากครับคันนี้ก็นำมาฝากให้กับสมาชิกที่หารถใช้งานนะครับได้สภาพได้ปีได้ราคามือเดียวป้ายแดงครับ ด้วยความอึดถึกทนของ อัลติส ไม่เป็นรองใครแน่นอนครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสุดๆนะครับ ทั้งหน้าและท้ายนี่ต้องบอกกันว่าสวยมากๆครับ นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ขอย้ำนะครับ หารถใช้งานเน้นเลยครับว่าชิลๆไม่คิดมากนะครับ อัลติส ตัวนี้สวยเนี่ยสวยกัน ด้านหลังนี่เนียนๆนะครับ อยู่ครบครับซิลิโคนเดิมโรงงานครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกเลยครับ หลักๆเลยนะครับ ให้รีบตัดสินใจนะครับ ตะเข็บซอกเดิม เดิมจริงๆครับ ภายในก็สวยตีมีริ้วรอยนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและความเข้าใจนะครับ แต่ถ้าท่านหารถใช้งานอึดถึกทนดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพง คันนี้ราคาดีมากๆเลยนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เปิดโปรโมชั่นราคานี้เลยครับ ไม่ต้องต่อรองไม่ต้องคิดมากเลยครับ เดินไปซื้อได้เลยครับ บ้านไกลนะครับ จัดส่งให้กับท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ ราคานี้สภาพนี้ต้องบอกเลยว่า คุ้มมากๆครับ เดินหาเองไม่ได้นะครับ กว่าผมจะหามาได้ก็ยากเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกเลยนะครับ ว่าเลือกเลยครับ จัดได้จัดนะครับ รถสวยรถเดิม ดีอย่างที่แจ้งนะครับ อึดถึกทนดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงใช้กันยาวๆ ยางปีเก่านะครับ